สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้ว เอื้อย Tutaphafan มาค่ะ คลิปพากินกาแฟเนาะจ้ะเนาะ กาแฟฮ้อนๆ อยู่ค่ะ หอมๆ ซะมาเด้อ เพื่อนๆ ก็สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ กินข้าวกันแล้วบ่จ้า ว่านอนกันแล้ว อยู่นั่นเป็นอากาศดีค่ะ แดดออก ลมเย็นๆ ซะค่ะ มากินกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ อยู่สวนหลังเฮือน ตอนนี้เป็นตอนแลงแล้วเนาะจ้ะเด้อ ตอนแลงแต่ว่าอากาศดี แดดออก แดดออกลมพัดเนาะค่ะเนาะ เป็นอากาศสดชื่นนะคะ อันหว่างชั่วโมงกว่าๆ เพิ่นว่าเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน มืดเลยมันมาเป็นแดดออกอีกค่ะ ก็บ่ติค่ะ มันเป็นตอนแลงเนาะ อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เลยพามากินกาแฟอันนำกันจักหน่อยค่ะ ต่างได้นั่งเอาบรรยากาศนำสวน มื้อนี้ก็เอ็ดสวนเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ กวาดเบอไม้ออกจากอันลานหินเนี่ยค่ะ ได้กะคุหนึ่ง บักหลาย แล้วก็เลยมาตัดกิ่งอัน แต่งกิ่งอันเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันเลยที่ว่ามัน ดอกเพิ่นเริ่มออกแล้วมันหนัก กะหลังกอต้นไม้กะล้มกะก้านหัก ก็เลยได้เอาถิ่มก็มีค่ะ ลมมาแฮงที่กะหนักดอกใส่ค่ะ หลังต้นเอื้อยก็เอาอันเชือกมามัดเพิ่นให้มันเข้ากับกออันนั้นเนาะค่ะ มันยึดกัน ลมมาแฮงๆ เพิ่น ถ้าวันดอกหลายเพิ่นก้านลิเด้อค่ะ เพิ่นขี้ดายเพิ่น โอ้ย ลมมีแฮงขนาดค่ะ ชื่นใจ กาแฟก็หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เม้ามอยเยอะว่างั้นเถอะไป กินกาแฟกันตอนแลงเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ เอื้อย Tutaphafan ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคน ที่เข้ามาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ มานั่งกันแฮงนำเอื้อยจักหน่อย กินกาแฟดำค่ะ อยู่นำสวนหลังเฮือน ก็เพื่อนๆมีแต่ความสุขค่ะ นอนหลับฝันดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีค่ะ